ไมค์ ภัทรเดชออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าแล้วสำหรับพระเอกหนุ่มไมค์ ภัทรเดช สงวนความดี โดยเมื่อเช้าวันที่ 7 พฤษภา มีหลายหน่วยงาน ที่เปิดให้ประชาชนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า โดยไมค์ก็ได้ออกมาใช้สิทธิ์เช่นกัน ที่เขตดินแดง ศูนย์เยาวชนกรุงเทพดินแดง โดยไมค์ได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมได้เขียนแคปชั่นว่า วันนี้ไมค์ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าเรียบร้อยครับ เชื่อว่าตอนนี้คนไทยให้ความสำคัญกับการเมืองมากขึ้น มีหลายช่องทางที่เราสามารถศึกษานโยบายวิสัยทัศน์ เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจ การเลือกตั้งใหญ่ 14 พฤษภานี้ ออกมาทำเพื่อบ้านเมืองเพื่อตนเอง เพื่ออนาคตประเทศกันนะครับ หนึ่งเสียงเล็กๆ ถ้ามันรวมกันเมื่อไหร่มันมีพลังแน่นอนครับ พร้อมโพสต์รูปภาพของตัวเองขณะหย่อนบัตรเลือกตั้งใส่หีบในคูหา เชิญชวนแฟนคลับให้ไปใช้สิทธิ์กัน